อุกอาจแก๊งทวงหนี้นอกระบบใช้ไม้ฟาดหัวลูกหนี้เลือดอาบกลางไฟแดงค่ะ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุมีหญิงสาวถูกตีศีรษะได้รับบาดเจ็บเลือดอาบ บริเวณหน้าร้านขายโดนัททอด กลางสี่แยกไฟแดงทางลงชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกู้ภัยสว่างสรรเพชรจุดชะอำ ที่เกิดเหตุพบนางสาวปาริชาติแซ่เตี่ยวอายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดทับสิบเอ็ด ถนนคลองเทียน ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ถูกไม้ตีเข้าที่ศีรษะหนึ่งครั้งจนแตกมีเลือดไหลอาบศีรษะได้รับบาดเจ็บ ใกล้กันพบลูกสาววัยหนึ่งขวบไม่ได้รับบาดเจ็บ และพบไม้ระแนงยาวประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนหนึ่งท่อน โดยมีนายสุชาติล้ำเลิศอายุ ห้าสิบหก ปี สามีของผู้บาดเจ็บยืนอุ้มลูกอยู่ในที่เกิดเหตุ จากการสอบถามนายสุชาติเล่าว่า โดยเมื่อวานตนได้ไปกู้เงินกับเจ๊เหน่งมาจำนวน สี่พัน บาท ตนส่งรายวันวันละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ดอกร้อยละยี่สิบต่อวัน ส่งจำนวน ยี่สิบ วันก่อนเกิดเหตุตนกำลังเดินขายโดนัทอยู่สี่แยกไฟแดงชะอำ จากนั้นเห็นเจ๊เหน่งและชายฉกรรจ์หนึ่งคนยืนด่ากับภรรยาตนเอง บริเวณสี่แยกไฟแดง ตนจึงวิ่งมาดูก่อนที่เจ๊เหน่งได้โทรตามสามีและลูกชายมาช่วยอีกรวมสี่คน จอดรถฝั่งตรงข้ามร้านขายโดนัท ก่อนเดินลงมาทั้งสี่คน โดยเจ๊เหน่งเดินเข้ามาไม่พูดไม่จาใช้ไม้ตีเข้าที่ศีรษะภรรยาของตนหนึ่งครั้ง จนศีรษะแตกได้รับบาดเจ็บก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป โดยเจ๊เหน่งอ้างว่าภรรยาตนไปทำเจ๊เหน่งก่อน แต่ภรรยาตนอุ้มลูกอยู่จะไปทำร้ายได้อย่างไร เมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งเงินให้เพราะตนขายของเลิกงานเย็น เจ๊เหน่งกล่าวหาว่าไปเก็บเงินตนที่บ้านแต่ตนไม่จ่ายและหลบอยู่ในบ้าน ขณะเกิดเหตุตนเห็นเจ๊เหน่งทำร้ายภรรยาตนจึงรีบวิ่งมาห้าม เพราะกลัวว่าลูกสาววัยหนึ่งขวบจะโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย เบื้องต้นเจ้าของร้านขายโดนัทได้ขี่จักรยานยนต์พานางสาวปาริชาติผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลชะอำ เพื่อทำแผลก่อนจะเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่สถานีตำรวจภูธรชะอำต่อไป